5 ประเด็นน่าสนใจในเกมที่ทีม ManchesterUnited เอาชนะ Everton ไปได้2-0 ประเด็นที่ 1 การจัด 11 ผู้เล่นตัวจริง เกมนี้มีเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟใช้แฮร์รี่แม็กไกวร์กับลิซันโดมาติเนส โดยพักราฟาเอลวารานไว้เป็นตัวสำรอง แบ็กซ้ายไทเรลมาเลเซียได้ลงแทนลุคชอที่มีอาการบาดเจ็บ แบ็กขวาอารอนวันบิซาก้าที่หายป่วยกลับมาได้ลงเล่นก่อนเดียโก้ดาโล แดนกลางใช้สกอตแม็กโทมิเน่ มาเซลสบีเซอร์และบรูโน่แฟร์นันส่วนเกมรุกใช้มาคัสแรดฟอร์ด แอนโทนีและเจดอนซานโช ส่วนที่น่าสนใจคือเกมนี้ ManchesterUnited มีชื่อของคริสเตียนอิลิกเซนที่บาดเจ็บไปตั้งแต่เกม FA คัพที่เจอกับทีมเรดดิ้งบนมานั่งสำรอง ประเด็นที่ 2 รูปเกมในครึ่งแรก เป็นเจ้าบ้านทีมแมนยูที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจน โดยในช่วง 30 นาทีแรกมีโอกาสยิงเกินกว่า 10 ครั้ง แต่ไม่สามารถเจาะประตูทีมเยือนได้ โดยจอร์แดนพิกฟอร์ดที่ถือว่าเซฟแบกทีมเอาไว้เลย ไม่อย่างนั้นน่าจะโดนไม่ต่ำกว่า 2-3 ลูกไปแล้ว แต่แล้วเจ้าบ้านแมนยูก็มาบดเอาจนได้ โดยในนาทีที่ 36 จากสกอตแม็กโทมิเน่ ก่อนที่สุดท้ายทีมเยือนจะยันเอาไว้ไม่ให้เสียมากกว่า 1 ลูกได้ แล้วก็จบครึ่งแรกไป ประเด็นที่ 3 รูปเกมในครึ่งหลัง เป็นแมนยูครองบอลได้ในช่วง 10 นาทีแรก แต่ยังหาโอกาสยิงไม่ได้เลย จนทีมเยือนเอเวอร์ตันเริ่มตั้งทรงของตัวเองได้ พอได้บุกขึ้นมาให้แมนยูต้องออกแรงในเกมรับบ้าง แต่ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวที่เป็นชิ้นเป็นอัน ก่อนที่เจ้าบ้านทีมแมนยูจะมาได้ประตูที่ 2 จากตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาอย่างอองโทนี่มาเซียลในนาทีที่ 71 ก่อนที่จะรักษาสกอร์นี้เอาไว้ได้จนจบเกม ประเด็นที่ 5 การกลับมาของคริสเตียนอิลิกเซน โดยในเกมนี้ทีม ManchesterUnited ได้คริสเตียนอิลิกเซนกลับมามีชื่อบนมานั่งสำรอง หลังบาดเจ็บพักไปกว่า 2 เดือน ก่อนที่จะได้โอกาสลงมาเคาะสนิมในช่วง 10 กว่านาทีสุดท้าย และข่าวดีอีกอย่างก็คือในเกมลีกนัดหน้า ทีม ManchesterUnited จะได้คาเซมิโร่พ้นโทษแบนกลับมาอีกคน คู่นี้น่าจะเป็นคู่กลางที่เด็กแมนยูหลายๆคนอยากเห็นมากกว่าคู่อื่นแน่ๆ แต่ข่าวร้ายคือเกมนี้มาคัสแรดฟอร์ดมีอาการบาดเจ็บ จนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วง 10 นาทีสุดท้ายของเกม แฟนๆปีศาจแดงคงต้องมาลุ้นหนักกันหน่อยว่าอาการบาดเจ็บนี้จะรุนแรงขนาดไหน เพราะตอนนี้มาคัสแรดฟอร์ดถือเป็นตัวยิงแบกของทีมแมนยูจริงๆ